ในยามที่ฝนตกโปรยปลายแบบนี้ ไปกันอีกแล้วครับกับ CPU สวยๆตัวนี้ i5 Gen 6 เป็น i5 6600K Part Number X544 B728 สวยงาม มีผล test ที่ดี อยู่บนช่อง YouTube ผม ใช้งานดี work อุณหภูมิดี ดูด้านหลังสิครับ วับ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 ไป ลงมือทำการแพ็ค รอรับได้เลยครับ ไม่นาน ถึงมือ ณ เวลานี้ก็ 1,603 Subscribe รู้สึกดีใจมากเหมือนมีประมาณ 163,000 Subscribe มีความสุขที่ได้หาสินค้า เทสสินค้า และแพ็คสินค้าให้คุณลูกค้าเพื่อการค้าและการขายมาก แต่สินค้าก็ยังมีอีกเยอะนะครับ สนใจตัวไหนก็จัดได้เลย RTX 3060 Ti สภาพสวยมาก ดูคลิปก่อนได้ครับ สวยงามจริง RTX 3080 สวยมาก ใช้งานดีมีรอยยางลบที่ผมวางยางลบเพื่อเทส ได้รอยยางลบไปด้วย สวยๆเลย มั่นใจได้เลยว่าเป็นใบนี้แน่นอน รหัสตรงเป๊ะ มี Void จาก Gling-Corporation แปะไปด้วยนะครับ Void ก็อันใหญ่กว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา Void มันเริ่มเลยนี่ เรายัดไปอย่างนี้ได้ไหม คิดว่าได้ไหม อย่างเงี้ยโคตรแน่นอะนะ อยู่ตรงกลาง มีอันนี้สองอันกั้นอยู่ ปิด อ่ะ พอดีเลย แต่ว่าเราจะเอานี่ลงไปตรงกลางด้วย กันเข้าไปอีก นี่ แน่นไหม แน่นเลยนะ เพียงเท่านี้ ฝนตกหนักขึ้นเลย แน่นมากๆ ปึ๊บ แปะ งืดงึด อื้อ อืดอึดอึดอื้อ ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ รอรับชมคลิปแพ็คสินค้าได้เลย นี่ สวยๆ งามๆ งานจาก King Cop ครับ มีคอมพิวเตอร์พร้อมใช้ด้วยนะ ผมลดราคาแบบเป็นพิเศษแล้ว มีเครื่องเดียว ผมจะประกอบทีละหนึ่งเครื่องในตอนนี้นะ ประกอบด้วยความรู้สึกเลย ด้วยศิลปะหัวใจผมเนี่ย test และ test อีก มีเครื่องเดียว อยู่ในคำที่เขียนว่า คอมประกอบพร้อมใช้นะครับ ดูที่เว็บผมได้เลย เป็น Intel นะ ของดี ราคาย่อมเยาวมากๆ โอเค
กลับไปรักอย่างเธอไหม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอกลับไปแก้ไข
ที่อุดหนุน
บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา